สวัสดีครับเป็นอีกหนึ่งคลิปครับผมนี่เป็นคลิปรถแห่ลากเครื่องปั่นครับผมนี่ รถแห่ เปลี่ยนกันลากครับมึง
ไปไป
มึงมึงครับมึง งานนี้มีมันครับผม
เบาเบาเบา
คัดเดี๋ยวไปอยู่ พอพอพอมันติดด้วยนี่ พอพอ
โอเคแล้ววันนี้ตรงตรง
เอาตรงเลยวันนี้ ถอยมาปลดนี่ก่อน ถอยกันเยี่ยม ดึงดึงตรงเลยดึงตรงเลย นี่ครับเดี๋ยว คันนี้อาจจะมาลาก ลากเครื่องนี้ครับบัดนี้ เอาเครื่อง
แต่ไม่ได้ยากหรอกอันนี้มันหนักมันยังดอก
โมนักวันไหนอันนั้น
ไม่งัดเอาเลย
จันกันนานที่ได้อยู่แล้ว
นอนไม่หน่อยเอาเข้าไปหน่อย
เครื่องปั่นลากเครื่องปั่น
ออกวันมันยังไงเดี๋ยว
เสียมบมันมาตรง แต่ไหม
เดินหน้าไปไหมเดินหน้าไปไหมนี่เส้นนี่พ่อ
ลอกขวาซื้อเสียน เออ พอแล้ว เดี๋ยวว่ารอบนี้ นี่ครับผูกเลยนี่ ลาก
ไป
ไป
เชื่อนั้นบ้านี่
ถือแล้วดึงค่อยๆเด้อมันติดอันนี้อยู่นี่ นี่
เอายังกัน
หันเรียงได้ยังไง
เข้มเข้มยับเปียงใส่หน่อยมันติดทางนี่มาเบิ่งหน้างานกันนี่
ไปหน่อยยังใส่หน่อย
ติดนี่โพด
ตรงตรงไปเลยก็ได้ที่เราคงไปอยู่แล้วเดี๋ยวจังว่าจัดเอาที่เราได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บมางัดเอาก็ปล่อยมัน เอาเลย ที่เดี๋ยวหักหักใส่ยังไงเลย
นี่ครับ มือไก่มือไก่ พาเบิ่งไก่ครับ ไป ดึงดึงดึง นี่ครับ มึงว่าสิดึงได้ปะ ไก่มากแล้วครับ พอพอเยี่ยม
ถอยถอยถอยเลี้ยงขวางมามาดิ
ถอยถอยเลี้ยงขว
อ่ะพอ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 ตรงเลยวันนี้ เบาเบาเบาเอา จากชิมคนขับครับ ไปอีกเข้มไปอีก อีกหน่อย มาแล้วมาแล้วพอพอ พอดีเลยว่ะ
โอเคแล้วว่ะ
ปิดประตูไว้บ่ล่ะพ่อ
บ่ได้
ฮะ
ไก่ไอ้
ฮะ
ไก่ออกมาเลย
ไก่นะ เอากลับบ่
เป็นครับ
ได้แค่ร้อยก็ได้น้อยหน่อย
มันทางนั้นมันใส่อยู่บ่ โอ้ห้างคือหลาย
ได้มันก่อนให้ผล
ตอนนี้พูดบ่
แม่นโอ้ย
ครับผมครู
เพลงฟันกับรุ่นเดียวกันอยู่หน้าของเจ้า สิใช่เขาได้ก็สิโพดอย่างน้อยๆเอางัดเอาได้วะ
แล้วแล้ว ด้วยห้าง ไว้รถหกล้อคันนี้ดีกว่า ห่อนลงบ่ห่อน
เอาเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์นี่ก่อน
เอา รถคันนี้ไว้
รถคันนี้ไว้
รับตั้งหน่อย
ไว้กับหน้ากับหลังดึงมาพอดีครับผม ดึงมาพอดีก็ต้องดึงไหม
ไฟฟ้าไปสูงซ้ำกันครับ
นี่ก็เป็น ม่างวะครับชุดฝาประตูมันครับนี่ ผมม่างวะ โอ้หอนนะครับ เบื้องลวดแดดพุ่น จ้าครับ มือ ก็ได้แผลครับมือนี่โอ้ได้แผลได้บาด หอนแห้งพร้อม นี่ฝาประตูกันครับ นี่คือฝาประตูเราสิอวยอวยรถทางใหม่ เริ่มสิลงตัวแล้วครับผม ตู้ก็ขึ้น ขึ้นแล้วเหลือเสียงกลางเสียงกลางได้ของสมาร์ทจาร์ดมากครับ สมาร์ทจากอุบล เป็นของสมาร์ทจาร์ดมาทั้งชุดชุดหลังชุดหน้าเป็นของเอกเศร้านะครับบอกว่าไง จะอยู่ทั้งรถ สมาร์ทจาร์ดรถสมาร์ทจาร์ดออกไป ชำแหละ โอ้หอนเฮีย ขออนุญาตโทรโฮมก่อน ต่อมาค้ามไปกินหม้อมาแล้ว เนี่ย <laughs> ค้ามกินเมียงเนาะ โอ้เจ้ากินนี่แซ่บว่ะ
แต่หมากมันใหญ่ได้หมากแตกมาตัวก็แซ่บ
ใช่เหมือนกันนะโอ้กันนะ
โอ้
ช่วง
ยอดสมเบิด
กินจับเรากินจับเรารวดมาแรงนี่ นี่ครับบรรยากาศนี่เป็นเดินน้องกรุงเป็นสนามฟุตซอลเก่าครับ พอดีสนามฟุตซอลหลายสนามก็เลย สนามนี่ก็เลยบ่ค่อยได้เตะครับ
ก็จะยกเลิกซื้อ
<laughs>
มันวุ่นวายในหลายปีก่อน
รุ่นมีการทะเลาะวิวาทกันนิดหน่อย
เจ้าเขาจะเอาไปเลย
ไปเยเข้ม เลี้ยวเบิ้งแน่มันพอดีปะ นี่ครับดึงหน้าดึงหลังบัดนี้มาดึงทางนี้ครับบัดนี้
เย็กเย็กเย็ก
เก็บอีก
โอ้
อ่ะเดี๋ยวโซ่มาไกลมายังกันเฮ็ดตัวนี้ครับบัด เปลี่ยนเครื่องปั่นกันครับ จากคัน เอามาใส่คันนี้จะเก่าอยู่รถคันนี้ครับเป็นหกสิบครับ อันนี้เดนโยของแท้ครับผม อันนั้นก็เดนโยกันครับ เป็นไดเดนของเดนโยครับ จะบ่มีกล่องซื้อครับ อ่าดึงดึง
เนี่ยจับใส่หนึ่งผม
เราเฮ็ดสีใหม่ดอกเงินเหลือ เงินบ่เหลือยังบ่ได้เฮ็ด แต่ระวังมันไว้ก่อนช่วงนี้
เออรถดีมัน
ไปชิมไปถอยรถไป เขาเบาแล้วตานี่
กิ๊กเดียว
จ้า
ลุยมาอีกลุยไปลุยมา
เอาออกก้อนก็มันออกมาเนาะ
ถอยถอย
เอ้า พอ มาปิดประตูกัน นี่ก็พอท่านเราเปลี่ยนสีแล้วครับนี่เบิ่งครับนี่รอยแผลแล้วแตก นี่แตกออก ห้อยเครื่องปั้นนี่นะครับแตกออก
ไปไป
เขี้ยมไปเลยเขี้ยม เบาเด้อเบาเด้อ นิดเดียว
เบาเบาเบา เบาเบา
พอพอ พอดีเลย นี่ครับพอดีเป๊ะๆเลย
ก็ดีกว่าวะ
พอดีพอดี
พอดีบ่ล่ะ
ต้องยกมาใส่เบิ่ง
ก็ซ้ำกันแล้วครับท่าน เอาละ หาแนวมาปิดออก
นี่ครับ ส่งพอดีเสลียวมากันนะนี่ใช่กล้องเสลียวแล้ว เป๊ะๆเลย คิดว่า พอดีเลยคิดว่า
นี่ปิดประตูได้ป่ะล่ะ
ไว้ทางหลังก็เลี้ยวทำนี้แล้วล่ะ
มันอยู่ไว้ใส่ตะแกรงบ่
ก็ดีเป็นโยนเออนี่เรียกว่าอะไร ที่เป็นฟ้าเขาปิดเลย
เห็นโจ้ยังได้ปิดนะมึงฟังนี่ครับบัดนี้ ฟังนี่หลาย หลายกว่านิดหน่อย นี่นี่จังเขียนอ๋อ พอเป็นยังบ่ยังฟังนั่นให้ก็เลียบินคือกันล่ะ
ว่าจะประตูใช้ได้ป่ะ ผมลองใช้บนนี้นะ
บ่ได้ใส่ก็เฮ็ดเงียงสิบ่เรียบ
เออ นุกนุกจับประตูใส่ขึ้นนะเดี๋ยวใช้ประตูครับบานนี้ นิ้วมาเลยนิ้ว เดี๋ยวเป็นตากล้องกันเดี๋ยวมีคลิปลงอัปเดตจังหน่อย
จังได้ปะ เดี๋ยว
ปีนทางเขี้ยมเห็นปะ
ถูกแล้วแต่ว่า
เรื่องเดียววะ
ออกมาทั้งที่ อันนี้มันอยู่ทางไหนทางนี้
เอออยู่ฟังนี่ละตัวนี้
พี่พี่พี่
เออละ
นั่นอยู่วะ
ยกยกข้างล่าง
กับหัวบ่ไอ้
อยู่ฟังนี่ละ ขอในหูเลยปะ
พอพอจับใจมันนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อขึ้นไปอยู่นี่ครับใส่ประตู
ยังยังอยู่เนาะเดี๋ยวก่อน
จะใส่ได้ไหม เอาพ่อจับได้ปะ
ยังยังว่าข้าง ยังยังยังอีก
ติดขามัน
ยังดึงไปใส่ทุกคนอะไร
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ต้องใส่ถ้าถึง เอาดึงไปจังหน่อยใส่นะกันนึง
มันบ่ได้ แข้งเขาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของเดี๋ยวใส่
แข้งถึงถึง
ทั้งหลายวัน
เขาเขาก้อนเนี่ยปะ
หลายอยู่ เอายกยกทั้งล่างขึ้นแต่ว่าทั้งล่าง
ดันกลับมาได้ปะ
ประตูก็ใส่ไว้แล้วครับผม บัดนี้ตา พี่ใหญ่ดึงพี่เล็กครับผม รถเล็กดึงรถรถใหญ่ หนักงกสู้ๆมาเพิ่นเนี่ย
เอาว่าว่าคือบ่กันไว้วัน
บ่รู้กันดอก
ตาว่าใจหอดอยู่เนี่ยลง
ลงยากเนี่ยตาม ตามมันต่ำนี่เลยดินขึ้น
ไปข้างหลังเหรอพ่อเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเพิ่น อ๋อ มัน รถสี เก็บไว้นิ้วน็อตมันรถเดี๋ยวรถสีหยับ
ไปเนาะ
เลยบ่
เอาสเตนแล้วละมาหัดก่อน
มันสิน้ำใส่ มันสิน้ำอย่างนี้
พูนพูน โอ้ยสิมื้อนี้กูต้องกิน เต็มร้อยห้าสิบเวลามื้อนี้ เต็มร้อยห้าสิบต้องเข้าแล้วล่ะโอ้เบิดซ้ำน้ำมันไหลไปใส่ปะ มันบ่พอดอกซั่นมันบ่เย็นมันบ่แซ่บ น้ำไม่ไหลเบิดละบ่
ใส่ลำโพงเข้าไปงามเลยเนาะ
นี่นะ ใส่กระโลดนี่ อันนี้ก็ปะนี่นี่ ยัดกระโลดนี่ ทอดเลยบ่ อ๋อเดี๋ยวเลย
อันเดียวนี่ละ อย่าขาดย้อนดอก
ไม่เอาเนี่ย เยี่ยม เบาๆเด้อ นี่อัน น้อยอยู่ เบาๆเด้อเบิ่งไล่มันก่อนมันจะเบี่ยงไปทางไหน มันจะกระซ้ำนี้กับเขามาและละวะ มันจะไปหรือเปล่าครับ คอยลุ้นกันครับ
ส่งไปเลยนะ ไปไป
อีกอีกอีกหน่อยอีกหน่อย พอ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  พอดีพอดี พอพอว่าทางมันล้มออกฮะ พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยลื่นลื่นออกมาไปติดทางผิดเลยวะ เดี๋ยว
ติดทางไหนทางหนึ่งก็ดีมันจังกวก
ล้มออกเอา เชี่ยมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะพึ่งจะพึ่งเอามาติดนี่เลยดีกว่าวะ ล้มออกทางนี่ คือวะ แต่ว่าทางหมุนเหลือหลายได้วันนี้
ตัวเธอก็ได้ตัว
เดี๋ยวไรก็พอดีตัวคนเขาคนออกทาง แต่ว่าคันนี้มันบกตึงนี่ล่ะ
แต่ว่าเอาไปยังสินกัน
โอ้เรียนได้ดอกเขาไปได้ดอกเอารถตั้งนี้ละ
เฮ็ดง่ายอยู่ดอกอันนี้
ตั้งนี้ละ
โอ้รายการเลยวะมีจองปองนิดนึงวะ จงโปงเลยนะ เถกอ
ผมเกิดอะไร
งาน นะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ลำโพงใส่งามแล้วนี่ นี่ครับลำโพงใส่แล้วครับ ข้างในนี่ ไปเคลียร์ของเคลียร์ยัง
มุดเข้าไปก็
นี่สวยครับตู้มึงตู้ครับมึงตู้ ตู้ข้างในโอ้เห็นบ่เนาะ สวยงามเลยครับใส่ตู้แล้ว เหลือเสียงกลางครับผม เสียงกลาง ถ้าเบิ้งครับ นี่ ฮะ หอนแห้ง อ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปตึงครับผม สำหรับคลิปนี้พอสำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ้งเรื่อยๆครับผมก็สิเริ่มเฮ็ดแล้วเดี๋ยวระบบฟงระบบไฟยังจะถ่ายเบิ้งครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ